I've got the taste for another night like this. No time wasted within your fingertips.
วันนี้ถึงคิวลำโพง gadget กันบ้าง และตอนนี้เราอยู่กับลำโพงบลูทูธแบบพกพาของแบรนด์ Klipsch DETROIT นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจุดเด่นก็คือจะสามารถพกพาสะดวกนะคะ มีสายถือพกพาไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้สะดวก ต่อมามาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นยางนะคะ แล้วก็จะเป็นคลื่น กันลื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีอยู่ สี่ ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม power นะคะ ใช้เปิดปิดนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นปุ่มบลูทูธนะคะ เอาไว้เชื่อมบลูทูธนะคะ แล้วก็อีก สอง ปุ่มนี้ก็คือลดกับเพิ่มระดับเสียงค่ะ ส่วนข้างหน้านะคะดีไซน์เท่มากเลยนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของ Klipsch ชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้ ต่อมามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังจะดีไซน์เรียบง่ายมากเลยค่ะ จะมีช่องพอร์ต Type C อยู่นะ เอาไว้สำหรับชาร์จแบตตัวนี้เขาจะดีไซน์มาแบบให้ใช้งานง่ายๆนะคะ เขาก็จะมีให้ control ผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ ต่อมามาดูฟีเจอร์ฟังก์ชันที่สำคัญ Broadcast Mode จะสามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง สิบ เครื่องเลยนะคะ ในตระกูล Music City นะคะ ก็จะมีรุ่นแยกออกไปนะคะ ก็คือรุ่น Austin แล้วก็จะมีรุ่น Nashville ด้วยนะคะ สามรุ่นนี้จะสามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง สิบ เครื่องเลย ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่ากันน้ำกันฝุ่นด้วยนะคะ ไอ พี หกเจ็ด ก็คือจะสามารถแช่น้ำได้ถึง หนึ่ง เมตรในระยะเวลา สามสิบ นาทีเลย ที่สำคัญนะคะ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมี built-in ไมค์ไว้นะคะ เพราะว่าปกติลำโพงบลูทูธนะคะ จะไม่ built-in ไมค์นะคะ ตรงนี้ก็คือหากมีสายเข้านะคะ ก็จะง่ายต่อการรับสายมากเลยนะคะ หากท่านใดเปิดเพลงอยู่ใช้เครื่องอยู่ ส่วนบลูทูธนะคะ จะใช้เวอร์ชัน ห้าจุดสาม จะ control ผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ ชื่อว่า Klipsch Connect ในแอปนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะมีปรับเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลม มี preset ให้เลือก ถ้าท่านใดไม่ถนัดปรับเอง แอปพลิเคชันนะคะ ก็จะสามารถโหลดได้ทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถเปิดใช้งานได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ระดับความดังของการใช้งานของแต่ละท่านด้วย ส่วนตัวนี้นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุดสี่หก กิโลกรัม พกพาสะดวก มาดูในส่วนของดอกลำโพงกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ วูฟเฟอร์นะคะ ขนาด สาม นิ้ว สอง ดอก แล้วก็เสียงแหลม หนึ่ง นิ้ว สอง ดอก และ Passive Radiator นะคะ สาม นิ้ว สี่ ดอกค่ะ และตัวนี้นะคะยังมี Bass Reflex ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความนุ่มของเบสค่ะส่วนกำลังวัตต์ของเขานะคะ สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ค่ะ ได้เวลาทดสอบคุณภาพเสียงกันแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
Endless summer, the sunlight in your hair. My legs shaking, so tired of standing still. Seal the front door and leave behind the past. Skip town, push the pedal down, at least until we run out of gas. Don't take me home. Don't take me I don't care where we go as long as we're together. Don't take me home, don't take me home, don't take me home. Don't take me home. I don't care where we go as long as we're together. Don't take me home, don't take me home.
ค่ะ และนี่นะคะคือคุณภาพเสียงของ Klipsch DETROIT นะคะ ในส่วนของราคานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคานี้จะรวม แวต แล้วก็รวมส่งแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ของเราได้เลย รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่ sounddd dot shop ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ